ให้ผมหน่อยนะครับ
ติดตรงไหนเอ่ยตรงนี้
ติดตรงคอเสื้อครับมันเป็นตัวหนีบครับพี่
อ๋อเหรอ
ครับหนีบหนีบไปไหม โอ้โห สวัสดีกันด้วยนะครับเมื่อกี้อะไรนะฮะรูปขอดูรูป โอ้โห อันนี้คือรูปเมื่อสมัยไหนครับเนี่ยพี่
ถ่ายเมื่อเดือนกันยาปีที่แล้ว
กันยาปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือรูปก่อนทำใช่ไหมฮะ
ก่อนทำ
ก่อนทำ
ค่ะ
ทำอะไรไปบ้างครับ
ก็ล็อกบนล็อกล่าง
บนล่าง
ค่ะล็อกบนล็อกล่างแล้วก็อาจจะเติมไขมันที่ตา
อ๋อล็อกบนล็อกล่างแล้วก็เติมไขมันที่ตาใช่ไหมฮะแล้วปัญหาก่อนทำเนี่ยมีปัญหายังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็กล้องก็หลักๆก็ร่องน้ำหมากอะนะคะ
อ๋อชี้ให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
ร่อง โอ้โหร่องน้ำหมากนี่ไงคะ
ตรงไหนบ้างครับ
นี่
อ๋อร่องแก้มร่องน้ำหมาก
ร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะ แล้วก็ตาสองข้างไม่เท่ากัน ข้างนี้ บุ๋มลงไปข้างนี้ก็เนื้อ
อ๋อหนังตาเยอะ
หนังตาเยอะค่ะ นี่ค่ะ ก็สามอย่างนะคะ
อืมครับ
ค่ะ
โอ้โหแล้ววันนี้8 เดือน
อันนี้8 เดือนค่ะ
โอ้โหนะครับก็ให้คุณผู้ชมดูนะครับพอดีว่าพี่แวะมาที่คลินิกพอดีเนาะก็มาอัปเดตให้ดูกันนะครับใครที่ดูอยู่ที่ไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับคือ
ใช่ แวะ ค่ะ
พี่เนี่ยเป็นสาวภูเก็ต ใช่ไหม
เป็นสาวภูเก็ตใช่ค่ะ
นะครับนี่ก็มาอัปเดตให้ดูความสวยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็หลังทำไปเนี่ยเห็นเมื่อกี้พี่บอกว่า feedback เป็นไงคนรู้จักเยอะแยะเลย
feedback ดีมาก มีคนเข้าไปชมเข้าไปรีวิวเยอะมากเลยค่ะ
เขาว่าไงบ้างเขาว่าไงบ้าง
เขาก็ชมว่าสวย เขาดูหน้าอ่อนวัยดูเด็กขึ้น
อืม อืมครับ
ดูสดชื่นขึ้น
อืม
ค่ะ
ครับก็ดูสดชื่นขึ้นคือตัวพี่เองแล้วตัวพี่เองดูตัวเองเป็นไงบ้างฮะ
สดชื่นสิคะ
สดชื่นขึ้น
สดชื่นค่ะมี
อืม
ดูแล้วสบายใจ
ดูแลวสบายใจนะฮะ
ดูตัวเองในกระจกแล้วสบายใจ
ครับ
ค่ะก็มีความสุขค่ะ
แล้วผมถามย้อนหน่อยได้ไหมครับเป็นไงมาไงถึงมาเจอธีรพรนะเนี่ย
ค่ะ ก็เข้าไปชม รีวิว นะคะเข้าไปชม YouTube อะค่ะไปชม YouTube ของธีรพรใช่ใช่
อ๋อดูใน YouTube ดูมานานไหมฮะ
ดูมา3-4 ปี
โอ้3-4 ปีเลยแล้วถึงกว่าจะตัดสินใจทำ
ค่ะ ใช่ ก็ไม่แน่ใจก็ดูมาเรื่อยๆอะค่ะแต่พอวันหนึ่ง
อืม
ตัดสินใจปั๊บมาเลยใช้เวลาติดต่อแอดมินมาประมาณไม่ถึงเดือนนะคะ
อ๋อไม่ถึงเดือนก็มาเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
พอตัดสินใจแล้วก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเลย ค่ะ
ครับโอ้โหนะครับก็ มาให้ดูกันทำ facelock 2ช่วงไป
ค่ะล็อกบนล็อกล่าง
8 เดือน
8 เดือน
แล้วก็ทำตาไป
ทำตาไปก็ระยะเวลาเท่ากัน
อ๋อพร้อมทำพร้อมกันเลยใช่ไหม
ไม่พร้อมค่ะคือเว้นระยะไป1 เดือน
อ๋อเป็นระยะเป็น1 เดือน
ใช่ค่ะเว้นระยะ1
ครับ
เดือน
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ถามหน่อยได้ไหม
68ค่ะ
โอ้โห 68 นะครับอ๋อนี่ให้คุณผู้ชมดูเลยนะว่าคนอายุ68เนี่ย
ค่ะ
ระหว่างเนี่ยนะฮะนี่อันนี้68 นะครับ
อันนี้ 68จริง
อันนี้เหลือเท่าไหร่คุณผู้ชมพิมพ์กันมาหน่อยนะครับ
ให้เดาเอาดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่า โฆษณาตัวเองเกินไปให้ผู้ชมตัดสิน
อ๋อเดี๋ยวโฆษณาตัวเองกันเกินไปด้วยให้ผู้ชม
เดี๋ยวใช่เดี๋ยวหาว่า โฆษณาเข้าข้างตัวเอง
ครับนะครับอ่ะนี่ก็มาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งขอดูช่วงแผลหน่อยได้ไหมครับ
แผล
แผลเป็นไงบ้าง8 เดือน facelock
ค่ะเดี๋ยวนะคะไม่มีนะมองไม่เห็น
ไหนฮะเนี่ยพี่ อ๋อไม่เห็นเลย
ค่ะไม่เห็นเลยค่ะ
โอ้แผลดีมาก
ค่ะ
นะครับ นี่มีคนบอกนะครับ40ปลายๆนะครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
นี่ชมขนาดนี้ไม่มีรางวัลให้นะฮะ
ไม่มี
แล้วก็แผลอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันใช่ไหมฮะโอ้แผลดีเลยแล้ว
เหมือนกันค่ะเหมือนกันแผลดีค่ะแผลดี
ขออนุญาตนะฮะตาโอ้ตาพี่สวยเนาะ
ตาสวย
เนี่ยบางคนบอกว่าทำตาไขมันเนี่ยมันอยู่ไม่นานเนี่ย8 เดือนเนี่ยยังอยู่เลยนะถ้าเทียบกับก่อนทำอันนี้นะฮะ
8 เดือน 8 เดือนค่ะค่ะ นี่ค่ะดูค่ะ
โอ้โหนี่ตายังสวยอยู่เลย แล้วก็ตอนทำเนี่ยกังวลไหมฮะว่ามันจะเป็นยังไง
ก็มีความกังวลเป็นเรื่องธรรมดา คือตอนนั้นเนี่ยคือ
ครับ
มันก็มีอาการบวมบ้างเล็กน้อย แต่ว่า มันจะยุบไม่เท่ากัน จะขอแจ้งให้ทราบว่าอย่ากังวล เพราะว่าพอมันเข้าที่หมดแล้วเนี่ยมันก็เท่ากันทั้งสองข้าง ตอนใหม่ๆก็กังวลเหมือนกัน
อืม
แต่ความมั่นใจคุณหมอนะคะ
ครับ
แต่ว่าด้วยสรีระของเราเองเนี่ย
ครับ
การ ยุบตัวอะไรเงี้ยค่ะมันไม่เท่ากันนะคะ
ครับ เขาเรียกว่าความบวมช้ำช่วงแรกๆใช่ไหมฮะ
บวมใช่ ใช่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 
อ๋อ
แต่ว่าคุณหมอทำดีอยู่แล้วแต่เรากังวลเองว่าเอ๊ะ
ครับ
มันจะเท่ากันไหมแต่พอถึงเวลาเมื่อมันเข้า ที่ของมันเรียบร้อยเนี่ย
ครับ
มันก็เท่ากันแล้ว
อืมเพราะต้องบอกว่าจริงๆอ่ะช่วงแรกมันความบวมความช้ำเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะเราก็ต้องแบบ
มันไม่เหมือนกันค่ะบางคนก็ไม่บวมบางคนก็บวมมากบางคนก็บวมน้อยแล้วก็การ เรื่องเข้าที่เข้าทางเนี่ยมันแล้วแต่สรีระ ของแต่ละคนนะคะว่า
อืม
จะสามารถ รักษาตัวเองได้เร็วขนาดไหนมันขึ้นอยู่กับ สรีระของแต่ละคนน่ะ
เขาเรียกว่าแบบบางคนก็ออกกำลังกายเยอะดูแลตัวเองมันก็หายเร็วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ใช่อย่างบางคนก็ไม่มีรอยบวมเลย
อืม
ออกมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วก็แต่งหน้าแต่งตาได้ แต่ว่าของตัวเองเนี่ยมันมีปัญหาว่ามัน
อืม
ไม่เท่ากันทั้งสองข้างอ่ะนะฮะอย่างที่เห็นอันเนี้ยมันยุบลงไปแล้วอันนี้มันเนื้อมันอีกข้างหนึ่งหนังตาตกเยอะอีกข้างหนึ่งหายเข้าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับถ้า อืมครับ
เพราะฉะนั้นคุณหมอคงทำไว้เยอะ
อืมทำมาเยอะ
<laughs> มันไม่เท่ากันนะคุณหมอต้องสร้างความสมดุลให้อ่ะนะฮะความสามารถพิเศษจริงๆ
เออ ครับโหแต่เนี่ยดูผมดูพี่มานี่คือพี่บุคลิกดีมากถ้าจำไม่ผิดนี่พี่เป็นอะไรนะ
ค่ะ เป็นแอร์ค่ะ
อ๋อเป็นแอร์มาก่อน
ค่ะเป็นแอร์มาก่อน
โอ้โหนะครับนี่ยังสวยอยู่เลยนะฮะนี่ใครจะไปเชื่อนะฮะว่า
ค่ะ
สวยจริงๆ
อายุ 68นะฮะนี่
เดี๋ยวผมช่วยถือลูกพี่จะได้ไม่ต้องเมื่อย
อ่ะจ
พอดีเพิ่ง
ขอบคุณ
ำ
มา
เพิ่ง
ทำงาน
เพิ่งมาเหรอคะ
เพิ่งมาทำงานครับ
จำได้ไหมจำพี่เขาได้ไหม
จำไม่ได้ ครับต้องดูรูปนี้ ผมน่าจะจังหวะนั้นผมลาออกพอดี
<laughs> เออเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะ
สุดยอดเลย
ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับใครที่ดูอยู่ที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับก็ตอนนี้เขาเรียกว่ามีโปรโมชั่นอยู่นะครับก็ใครสนใจก็ add ไลน์มาได้นะครับส่งรูปหน้าตรง หรือว่ามีแผนทำช่วงสิ้นปีจะจองตอนนี้ก่อนก็ได้นะครับตอนนี้โปรราคาดีเลยนะครับโอ้โหมีอัปเดตกันอีกทีนึงนะฮะขออนุญาตนะครับพี่ เนี่ยฮะจอนพี่ไม่หายนะฮะ
ไม่หายค่ะ
จอนยังอยู่ติ่งหูไม่หายนะครับ
อยู่ ปกติค่ะ
ขอพี่หันขออีกข้างนึงได้ไหมขอดูด้านนี้ ด้านนี้นะครับ แผลสวยเนาะ แล้วคุณหมอว่าไงบ้างฮะที่มา follow up
คุณหมอว่าดีค่ะ
ว่าดีเลย
เอาเช้านี้ยังไม่เจอเดี๋ยวคุณหมอกำลังมา on the way อาจารย์โบ๊ท
อืม อ๋อครับอ๋อทำกับหมอโบ๊ทไปเป็นไงบ้างครับรีวิว
โอ้แฟนคลับคุณหมอโบ๊ทค่ะ
<laughs> เป็นแฟนคลับหมอโบ๊ท ทำไมฮะทำไม
คือติดตามดูคุณหมอโบ๊ทมานานแล้วคือก็หมอทุกท่านก็ชอบอะนะคะแต่ว่าก็
อ๋อ
ติดตามเป็นแฟนคลับของคุณหมอโบ๊ท
อืมครับก็คุณหมอก็
คุณหมอน่ารักมาก
น่ารักมาก
ค่ะ
ทำดีไม่เจ็บ
ทำดีไม่เจ็บ
อืมแล้วเราเอา
มีความอดทนสูง
เดี๋ยว <laughs> ทำไมมีความอดทนสูง
ก็ เห็นคนไข้ก็มันมีมาหลากหลายอะนะคะ
อ๋อ
เป็นเรื่องปกตินะความกังวลของคนไข้อะเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมนะครับนี่ก่อนทำแล้วก็หลังทำแล้วกังวลไหมฮะอายุ68เนี่ยเวลาเราศัลยกรรมเนี่ยเพราะว่าลูกค้าบางคนถามนะว่าเนี่ยอายุเยอะแล้วทำได้ไหม
ก็ดู พี่น้อง ที่อายุ80เท่าไหร่นะคะ
อ๋อ 80
ป้าน้องป้าน้องป้าน้อง
ป้าน้องอ่ะป้าน้องอ่ะ พอเห็นป้าน้องมาก็บอกโอ้โหสบายเราไม่ต้องห่วงเลย
อ๋อป้าน้อง80ยังสบาย
อ้าว
ใช
ขออนุญาตนะมีคน่แก่กว่าเรามาทำ สบายใจแล้ว
แต่ว่าก็เห็นมาเยอะนะลูกค้าคนไข้ก็มีอายุ range คือหลากหลายอะนะคะจากน้อยไปหามากก็ทุกคนเข้ามาก็รีวิวก็ happy กันทุกคนมีความสุขทุกคนเพราะฉะนั้น เราก็อยากจะเข้ามาร่วมขบวน
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวตกขบวน
เอามาอยากมาร่วมขบวน
รถไฟรถไฟแห่งความสุข
มันจะเป็นขบวนสุดท้ายแล้ว
เออ แล้วพอทำเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันใช้ชีวิตปกติไม่ต้อง
ปกติเลยค่ะใช้ชีวิตปกติ
พักฟื้นต้องนอนซมไหมพักฟื้นไหมครับพี่
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีไม่มีเลยค่ะเขียวก็ไม่เขียวนะ
ไม่มีเลย
ไม่ช้ำนะคะไม่ช้ำแต่อาจจะมีบวมบ้างเล็กน้อย
อ๋อ
ก็แต่วันก็พอมันก็ดีขึ้นทุกวันน่ะ
อืมบวมก็แล้วแต่ผิวคนใช่ไหมครับพี่
แล้วแต่ผิวแล้วแต่คนนะคะเห็นบางคนเขาก็ไม่บวมเลยก็ดีใจแทนเขา
อืม อืม
แต่สำหรับเราก็ไม่เป็นไรก็บวมเราก็ดูแลไปแล้วมันก็ยุบลงมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมพอเข้าที่ก็
เขาเข้าที่ก็อย่างนี้ค่ะ
โอเค อืมนะครับนี่เข้าที่ก็ดีนะครับก็
ค่ะ
สำหรับที่คนที่กังวลนะครับว่าเอ๊ะทำเสร็จต้องนอนพักไหมบวมช้ำอะไรยังไงไหม
ใช่ ไม่ต้องนอนพักไม่บวมช้ำใช้ชีวิตปกติได้เลย
ทานอาหารนะฮะ
ทานอาหารก็ปกติค่ะ
ทานได้หมดเลย
ทานได้หมดทุกอย่าง
ปลาร้าอาหารทะเล
ก็ทานนะไม่ได้ระวังอะไร
ไหม อ๋อหมอเขาก็ไม่ได้แบบว่าเออคุณ
คุณหมอไม่ได้ห้ามค่ะคุณหมอไม่ได้ห้ามแต่คุณหมอบอกว่าก็อย่าไปทานอะไรที่มันแข็งๆเหนียวๆอย่าไปบดขยี้มันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ใช้กล้ามเนื้อหน้าเยอะ
อย่าใช้กล้ามเนื้อเยอะเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
ครับโอ้โหแล้วเมื่อกี้เห็นอะไรเดินเข้ามาคลินิกมีลูกค้าจำได้เหรอฮะ
จำได้มีกำลังเข้ามาปรึกษาเขาบอกเขาจำได้เขาเห็นรีวิว
อ๋อคือลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ยจำพี่ได้ว่าอ้าวพี่เคยรีวิวนี่
คนนี้เคยรีวิวใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วเป็นแนะนำเขายังไงบ้างฮะเนี่ย
ก็ ให้กำลังใจเขาแนะนำเขาบอกว่าตัดสินใจถูกแล้วที่มาที่นี่ เพราะว่า
อืม
ผ่าตัด ศัลยกรรมเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าถ้า เห็นบางเคสที่ผ่านมาที่อื่นๆนะบางคนก็มีอุบิเหตุออกมาก็ ผลออกมา มันไม่ดีเท่าที่เขาตั้งใจแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแล้วก็เสียใจอะเนาะทุกคนที่เข้ามาก็อยากจะตื่นขึ้นมาแล้วสวย
อืม อืม
แต่ว่า ก็ถ้ามาที่นี่รับรองว่า หลับไป3 ชั่วโมงตื่นขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> สวยเลย
หลับ3 ชั่วโมงตื่นมาสวยเลย
อ้าวสวยไม่สวยให้ดูกันเอาเองนะครับ
สวยเลย
ให้คุณผู้ชมดูเองนะครับว่า
ครับผมขออนุญาตเทียบเลยนะครับ
อ่ะให้พิมพ์กันมาหน่อยว่าอายุตอนแรกเนี่ย68ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่นะฮะเมื่อกี้มีคนบอกมาแล้ว40นะฮะ
โอ้โหนี่68เหรอ
นี่68นะฮะมีตาลึกนะครับตาลึกคือข้างซ้ายเนี่ยตาลึกข้างนี้นะฮะ
ค่ะค่ะ
ตาลึกต้องเติมไขมันแล้วอีกข้างเนี่ยหนังตาเยอะ
ค่ะ หนังตาตกหนังตาตกค่ะใช่
นะฮะหนังตาเยอะต้องเอาหนังตาออก
ค่ะ
แล้วก็ร่องแก้มร่องน้ำหมากเนี่ยชัดเจนนะฮะโอ้โหนี่ทำมาแล้ว
เทียบหน้าหน่อยครับขออนุญาตเทียบหน้าหน่อย
กี่เดือนนะ
8 เดือน
8 เดือน
ค่ะ
คือปกติเลยมีเอฟเฟกต์มีอะไรไหมฮะ ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อืมมีแค่ว่าเพื่อนๆชมว่าสวยขึ้น
ก็ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้โหแล้วกลับไปภูเก็ตเนี่ย
<laughs>
คนคือคนเขารู้จักพี่เยอะเลยฮะ
ก็รู้จัก <laughs> เพื่อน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 ที่เรามาเราไม่ได้แจ้งไม่ได้บอกเขาอะนะเขาไปเห็นรีวิว
อ๋อ แอบมาทำ
<laughs> ก็ไม่เชิงแอบนะแต่ว่าไม่ได้บอกเขาคือเราไม่ได้บอกทุกคนอะนะ
อ๋อ
เขาก็
อืม
เดี๋ยวเราก็กรี๊ดกราดกัน
อ๋อก็คือรุ่นเดียวกันเนี่ยเราตอนนี้เราอ่อนสุดแล้ว
<laughs> ตอนที่สุดแล้วเพื่อนก็ไม่ยอม
อ่า
ให้เข้าใกล้
อ่านะครับถ้าเพื่อนไม่ยอมก็
<laughs> เป็นที่น่ารังเกียจ
<laughs> อ่านะฮะถ้าเพื่อนพี่ดูอยู่ก็สนใจมาธีรพรได้นะฮะเนี่ยต้องสวยแข่งกัน
ค่ะ ก็มีเพื่อนๆก็สนใจกันหลายๆคน
อืมนะครับอ่ะสุดท้ายพี่ฝากหน่อยได้ไหมคนที่ตัดสินใจดูมานาน3-4 ปีเนี่ย
ค่ะก็คืออยากจะ ให้กำลังใจคนที่กำลังลังเลหรือว่าตัดสินใจว่าจะมาดีหรือไม่มาดีจะไปที่ไหนดีก็ ขอยืนยันว่าที่ธีรพรเนี่ยรับรอง ว่าเข้ามาแล้วไม่ผิดหวัง
อ่า
นะคะ
นะครับอ่ะก็ใครที่สนใจนะครับก็ add ไลน์หรือส่งรูปหน้าตรงมาให้ประเมินได้นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นทำ facelock อยู่นะครับจองภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ส่วนจะทำเดือนไหนก็เดี๋ยวนัดกันอีกทีหนึ่งได้
โอ้โหนี่ถ้ายังไม่ได้ทำจะรีบจองเลย <laughs> เพราะว่าเราคราวที่แล้วครั้งที่แล้วเราไม่ได้ราคาโปรโมชั่น
โอ้โหอีกรอบหนึ่งไป อ๋อครั้งที่แล้วไม่ได้โอ้นี่ต้องบอกว่าราคาโปรเนี่ยนานๆมีทีนะฮะ
<laughs> ก็ใช่ไงคะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่า 3-4 ปีนู้นยังไม่มีราคานี้ใช่ไหม
ก็ใช่ไงคะ ยังไม่มีค่ะตอนที่มาเมื่อเดือนที่แล้วก็ไม่เอ้ยเมื่อปีที่แล้วนี่ก็ไม่มี
โอ้โหนี่ต้องบอกเลยนะ3-4 ปีเนี่ยมีครั้งนะครับไม่ใช่ว่า
ใช่ค่ะ
จะมีบ่อยๆนะครับใครที่สนใจก็
ใช่ ใช่
จองราคาไว้ก่อนได้นะครับส่วนพี่เองนะก็เดี๋ยวไปจอง ไว้ก่อน
จองไว้อีก5 ปีข้างหน้า
<laughs> เอาจองไว้อีก5 ปีข้างหน้า
อีก10 ปีได้ไหมคะ
โอ้นะครับก็ใครที่สนใจก็ add ไลน์นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาจองกันได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะ เรียนเชิญนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ